สวัสดีจ้า วันนี้มะนาจะชวนเพื่อนๆมารู้จักกับไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ เขาเป็นไม้ประเภทพลูนะ แต่ว่าเป็นพลูป่านะคะ พลูชนิดนี้มีลักษณะเป็นรูปหัวใจ เขาเรียกกันว่าพลูหัวใจใบหอมนะ เป็นพลูป่านะคะ เขาจะมีกลิ่นคล้ายๆแบบกลิ่นขิงอ่อนๆนะคะ ที่ตัวใบนะ แล้วก็ลักษณะของใบเขาจะเป็นใบเป็นรูปหัวใจ แต่ว่าใบนี้เนี่ยน้องไหม้ไปนิดนึงนะ ลักษณะของใบรูปหัวใจจะมีใบกลมมนนะคะ เป็นรูปหัวใจแล้วก็มีความมันเงาที่ตัวใบ ด้านหลังใบนะคะ เขาก็จะมีเส้นที่ตัวใบหลังใบเนี่ยจะมีสีเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวก้านเนี่ยเขาจะมีลายจุดๆอยู่ที่ตัวก้านใบด้วยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของพลูป่านะ พลูป่าส่วนใหญ่นะคะ ก้านใบเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตัวใบเขาเนี่ยค่ะจะมีความเป็น ใบหนาๆ ให้กลิ่นหอม เป็นอีกพลูป่าชนิดหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างจะหายากมากเลยนะคะ กระถางนี้นะคะ มะนารับมาจากเพื่อนที่อยู่ทางใต้นะคะ เขาน่าจะได้มาจากสวนยางนะ ไม้ชนิดนี้นะคะ มักชอบขึ้นตามป่ายางหรือว่าตามป่าทางด้านใต้อะค่ะ เขาเห็นมะนาชอบพลูไง เขาก็เลยส่งมาให้ดูแลนะคะ พลูชนิดนี้นะคะ มะนายังหาแหล่งที่มาของข้อมูลที่ชัดเจนยังไม่ได้นะคะ แต่เพียงอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า ในป่าของเรานะคะ ก็ยังมีพลูชนิดนี้อยู่นะคะ ก็คือพลูหัวใจใบหอมนะคะ ใบเขามีความหอมมาก แล้วก็ใบลักษณะของใบเขาอะค่ะ กลิ่นของใบอะ น่าจะเอามาสกัดทำตัวยาหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับสมุนไพรได้เลยนะ ในส่วนของลำต้นเขานะคะ ลำต้นเขาเนี่ยก็จะ มีความเป็นลายจุดๆนะคะ มีความสากที่ตัวลำต้น รูปดูแล้วจะมีความหยาบอะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของพลูป่านะ เขาก็จะมีความเป็นก้านใบแบบนี้นะคะ พลูชนิดนี้ชอบความชื้นนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ตามป่าสวนยาง ป่าสวนปาล์ม ประมาณนี้นะ มะนาตั้งใจจะมาเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์เขานะคะ แล้วเราก็จะอนุรักษ์พันธุ์พลูต่างๆเอาไว้นะ เพื่อให้ลูกหลานเรานะคะ ได้รู้จักพลูชนิดต่างๆให้ได้มากที่สุดเลยนะ ถ้ามะนาได้รับข้อมูลเพิ่มเติมของพลูชนิดนี้นะ แล้วมะนาจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับพลูหัวใจใบหอมนะคะ เขาเป็นพลูสีเขียวนะ ไม้สีเขียว พลูสีเขียวก็มีเสน่ห์ แต่ที่สำคัญนะ เขามีกลิ่นหอม หอมอ่อนๆ หอมสมุนไพร หอมกลิ่นเหมือนขิงข่าตะไคร้อะไรประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับพลูชนิดนี้นะคะ แนะนำใต้คลิปได้เลยนะ สำหรับมะนานะคะ ยินดีมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นความรู้ใหม่ๆนะคะ ที่เรามาแบ่งปันกันนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องของพลูนะ สำหรับคลิปนี้มะนาลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า